สวัสดีครับ ขอผมพูดตามใจชอบครับ คลิปนี้ก็จะมาถึงกีตาร์ไฟฟ้า ต้องบอกว่า ตัวที่ เก้า แล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งตกใจ ตัวที่ เจ็ด แล้วก็ตัวที่ แปด หายไปไหน ตัวที่ เจ็ด กับตัวที่ แปด เนี่ยจริงๆผมเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้ว ตัวที่ เจ็ด ก็คือ Ibanez จี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ เอส พี ครับ อ่า กล่าวถึงกีตาร์ตัวนี้สักหน่อย ตัวที่ เจ็ด เนี่ย จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกที่ผมอ่ะสั่งซื้อออนไลน์ เป็นการ pre-order ออนไลน์เลย กับทาง ซี ที Music ความประทับใจก็คือกีตาร์ตัวนี้ได้มาเนี่ย ทางร้านเนี่ยได้ทำการ set up แล้วก็ปรับแต่งมาให้แล้วด้วย คือเขาก็คือเขาได้ของมาเขาก็ตรวจเช็คสภาพของเรียบร้อย set up ให้เรียบร้อย แล้วก็ถึงจะส่งให้ผมที่บ้าน ผมก็รอรับอยู่ที่บ้านเลยสบายๆ กีตาร์ถูก set up มาเรียบร้อย กีตาร์ไม่มีปัญหาอะไรเลย ลองเล่นดูลองอะไรดูงาน fret ก็ไม่มี buzzing ไม่มีอะไร เอาจริงๆ เอาจริงๆถามว่าไม่ buzzing เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่หรอกครับ แต่ถ้าเราเล่นเล่นเล่นดูแล้วเนี่ย มันไม่ buzz มันก็โอเค แต่พอเราเอาไอ้เจ้า fret locker เนี่ย มาทำการตรวจสอบดูเนี่ย มันก็มีกระดกกระดกอยู่บ้าง fret locker คือหน้าตาอย่างนี้ เอาไว้วางตรวจสอบดูว่า fret เราอะมันมันติดไหม มันก็มีปัญหาเล็กน้อย แต่ไม่มีปัญหาอะไรมาก ก็จบไปด้วยดี ตัวที่ แปด เนี่ย ผมก็ทำคลิปไปแล้วเหมือนกัน ก็คือ Gusta จี เอส ที ศูนย์สาม อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ซิงซิงฮัมตัวแรกในชีวิตผมเหมือนกัน ปกติด้วยความเป็นเด็กอะครับ เราก็จะมีการรับรู้ประสบการณ์อะไรมา แล้วก็เกิดเป็นอีโก้ เกิดเป็นความฉันไม่ชอบ ฉันมีความแบบเด็กๆอะแอนตี้ มีความแบบนะ ผมว่าทุกคนคงเข้าใจอะ แต่พอวันนึงเราอายุมากขึ้นแล้วอะ ความอีโก้ ความอะไรต่างๆเนี่ยมันหายสูญสลายไปหมดแล้วเนี่ย เราก็เออ ไหนเราลองสิ แล้วมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ราคาสูงมากนะ แต่ Gusta จี เอส ที ศูนย์สาม Sing Sing Hum ตัวเนี้ยก็ถือว่าเปิดมิติใหม่สำหรับตัวผมในความรู้สึกเกี่ยวกับกีตาร์จีน ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย ยุคสมัยก่อนกีตาร์จีน อ่า มันก็จะมีอยู่สัก สองสาม ยี่ห้อแหละ ขออนุญาตไม่ ไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกัน ก็จะเป็นกีตาร์จีนที่ทุกคนก็จะทราบดีว่ามันจะมีปัญหางาน fret มีปัญหา การ ประกอบออกมาซึ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตัวผมเองก็เคยเล่นกีตาร์อย่างนั้นมาก็รู้สึกแบบไม่ ไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยประทับใจ แต่พอมาเป็นเจ้า Gusta จี เอส ที ศูนย์สาม เนี่ย ก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเหมือนกัน ทั้ง ทั้งเปลี่ยนความคิดทั้งเรื่องกีตาร์ซิงซิงฮัม แล้วก็เปลี่ยนความคิด อ่า ทั้งทั้งเรื่อง กีตาร์จีน เขาประกอบมางานดีมากเลย แล้วก็ไม่มี fret ติดเลยเหมือนกัน ก็ set up ด้วยตัวเองเล่นเองก็สนุกดี happy สบายใจ ก็ได้มีการทดลองเรื่อง Radius เก้าจุดห้า อ่า set up แล้วสายไม่ติดเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทั้ง ทั้ง ทั้งตัวที่ เจ็ด แล้วก็ตัวที่ แปด เนี่ย เดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ คลิปวิดีโอเก่าๆไว้ให้ดูใน description ข้างล่างกันแล้วกันครับ อ่ะ แล้วก็ มาถึง กีตาร์ของเราในวันนี้ กีตาร์ไฟฟ้า ต้องบอกว่าตัวที่ เก้า ของชีวิต มันก็คือนี่ครับ Paul Smith อีกแล้ว Paul Smith SE Silver Sky ครับ เป็น signature ของคุณจอห์นเมเยอร์เขานะ แต่ต้องบอกก่อน ผมไม่ใช่แฟนคลับของจอห์นเมเยอร์นะ ไม่ได้รู้สึก hype รู้สึกว้าวอะไรกับเขาเลย แต่ว่า เราเนี่ยดูยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนี่ย ทำการรีวิวทำการกล่าวถึงเจ้ากีตาร์รุ่นเนี้ย จนผมรู้สึกว่า เฮ้ย มัน hype ขนาดนั้นเลยเหรอ มันว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ ขอฉันไปดูตัวจริงหน่อยสิ ก็ ไปทานข้าวกับที่บ้านครับ แล้วก็มีโอกาสได้แวะไปดู ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอยากจะได้หรืออะไร ก็แค่อยากจะดูว่า เอ้ย มันสวย มันอะไร ขนาดไหน ตามสไตล์ผมครับ ไปดูอยู่แล้วไม่จับไม่ลอง <laughs> มันกลายเป็นแผลใจไปแล้วครับ ก็ถ้าไม่ซื้อก็จะไม่ลอง พอได้ไปดูได้ไปจับ มันว้าวมาก สำหรับผม ถึง body มันจะเป็น poplar ก็จริงตัวกีตาร์หัวปักผม body ก็เป็น poplar นะ คอเป็น maple fingerboard เป็น rosewood แต่ ความสวยงามของเขาความ comfortable ของเขาเนี่ยเวลาเราจับเราเล่นเนี่ยผมรู้สึกถึงความ พิเศษเลยอะ รู้สึกถึงความ แตกต่างซึ่งตอนนั้นอะผมกำลังลังเลใจอยู่ว่า เออ อยากได้ Strat ดีๆสักตัวหนึ่ง เอาแบบสักกลางๆอ่ะรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์แล้วซึ่งตอนนั้นก็มองเป็น Fender อ่า Player Series เป็นซิงซิงซิงไว้แต่ผมติดแค่ว่า fretboard มันเป็น Paul Farrow มั้ง ผม ไม่อยากได้ Paul Farrow แล้วตอนนั้นอ่ะผมก็ยังเป็นคนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีกับอ่ากีตาร์ที่เป็นคอเมเปิลอยู่เลย อ่ะ ผมก็เลยอยากได้กีตาร์ที่เป็นคอดำแล้วเป็น rosewood ซึ่งมันก็ต้องเลือกระหว่างเอา Paul Farrow หรือว่าเอา rosewood ที่เป็น Paul Reed Smith ตัวนี้ซึ่งราคามันสูสีกันมากเลยสุดท้ายผมก็ตัดสินใจเอา Paul Reed เป็นซิงซิงซิง ตัวกีตาร์หัวปักก็เป็นซิงซิงซิงนะครับตอนที่เข้ามาตอนแรกแต่ว่า ด้วยราคาของมันด้วยงานประกอบวงจรของมันเนี่ย มันผิดไปจากสิ่งที่ Strat มันควรจะเป็นไงผมก็เลยได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ที่แบบ ผิดแปลกแล้วก็สร้างเลยกลายเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ ที่ไม่ดี พอวันนี้รู้สึกว่าอยากเล่น Strat เข้าใจวงจรแล้ว Strat เป็นยังไงแล้วอยากได้ Strat ดีๆที่มันเสียงมันดีๆเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วก็มาจบที่ Paul Reed Smith SE Silver Sky ตัวนี้ครับ สเปคก็คร่าวๆ Body Poplar คอ Maple Fretboard Rosewood Fret นี่จะเป็น Medium Jumbo นะ Radius น่าจะเป็น แปดจุดห้า โค้งๆ กีตาร์ตัวนี้ก็ทำให้ผมรู้นะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบ Radius เจ็ดจุดสองห้า จากการประสบการณ์ที่ได้เล่นนะครับมันมันพอเราจับแล้วรู้สึกว่ามันใช่อะ Radius เนี่ยมันจับคอร์ดมันเล่นอะไรสบายมือมากเลย ทั้งทั้งตัวที่ก่อนหน้านี้ตัวเองเป็นคนแบบ ชอบ Les Paul เนาะแล้ว Les Paul จะเป็น Radius สิบสอง แต่พอตัวนี้เป็น แปดจุดห้า แล้วพอไปเล่นกีตาร์ที่เป็น เจ็ดจุดสองห้า ผมรู้สึกเออผมชอบ Radius อย่างนั้นมากกว่า เพราะความ hype แล้วพอเราไปดูมันสวยมากเราก็เลยจัดมา อ่ะและนี่ก็คือกีตาร์ ตัวที่เก้าครับตัวที่เก้าในชีวิต Paul Reed Smith SE Silver Sky ครับ Signature ของ John Mayer ขอบคุณครับ